ขอต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องสำคัญใกล้ตัวนะคะ วันนี้เราจะมาโฟกัสกันที่ประเด็นที่ข้าราชการหลายท่านเลยโดยเฉพาะน้องๆที่เพิ่งเริ่มต้นชีวิตการทำงานเนี่ยอาจจะยังมีคำถามคาใจอยู่เยอะเลย นั่นก็คือเรื่องของกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ หรือที่เราเรียกกันติดปากสั้นๆ ว่ากบขค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เราก็ได้รวบรวมข้อมูลมาจากหลาย ๆ แหล่งเลยนะคะ ทั้งคู่มือสมาชิกฉบับทางการของกบขเองเลย แล้วก็มีบทความดี ๆ จาก Set Invest Now แล้วก็ Info Portal ที่ช่วยให้เห็นภาพการลงทุนชัดขึ้น รวมถึงลองไปส่องกระทู้ถามตอบในพันทิปด้วยค่ะ เพื่อดูว่าจริง ๆ แล้วข้าราชการรุ่นใหม่ ๆ เนี่ยเขาสงสัยหรือกังวลเรื่องอะไรกันบ้างเกี่ยวกับกบข แล้วก็แน่นอนข้อมูลจากเว็บไซต์หลักของกบขโดยตรงเลยค่ะ
ครับผม
เป้าหมายหลักของเราวันนี้ก็คืออยากจะมาคลี่คลายข้อสงสัยทำให้เรื่องกบขที่อาจจะดู ซับซ้อนนิดหน่อยเนี่ยให้กลายเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ เราจะมาดูกันตั้งแต่เงินที่เราต้องส่งเข้ากองทุน เงินที่รัฐช่วยสมทบให้ สิทธิประโยชน์ที่เราจะได้รับ แล้วก็กองทุนเนี่ยเขาเอาเงินเราไปทำอะไรให้งอกเงยบ้าง และที่สำคัญมากๆเลยคือ ตอนสุดท้าย ตอนที่เราจะได้รับเงินคืนเมื่อถึงเวลาเกษียณหรือออกจากราชการเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง จะได้เงินส่วนไหนคืนบ้าง ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป็นแนวทางให้น้องๆข้าราชการยุคใหม่โดยเฉพาะเลยค่ะ
ดีเลยครับ
เอาละค่ะ คิดว่าเราพร้อมแล้ว มาเริ่มแกะกล่องทำความเข้าใจเรื่องกบขไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าคำถามแรกสุดเลยนะคะ กบขนี่จริง ๆ แล้วคืออะไรกันแน่คะ แล้วทำไมข้าราชการที่บรรจุหลังปี 2540 ถึงต้องเข้ามาอยู่ในระบบนี้ทุกคนเลย
ครับกบขนะครับ หรือชื่อเต็มๆก็กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ อันนี้เป็นกองทุนที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายนะครับ ตั้งแต่ปีพศ 2539 เลย มีสถานะเป็นหน่วยงานของรัฐ แต่ว่าไม่ใช่ส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจนะครับ วัตถุประสงค์หลักๆ เลยก็คือ เพื่อเป็นหลักประกันการจ่ายบำเหน็จบำนาญเมื่อข้าราชการพ้นจากตำแหน่งไปแล้ว แล้วก็ส่งเสริมให้ข้าราชการมีการออมเงินไว้ใช้ตอนเกษียณ แล้วก็มีการจัดสวัสดิการอื่นๆ เพิ่มเติมให้ด้วยครับ
อ๋อค่ะ
ส่วนคำถามที่ว่าทำไมต้องเข้าทุกคน สำหรับคนที่เข้ารับราชการตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคม 2540 เป็นต้นมา อันนี้กฎหมายกำหนดเลยครับว่าให้เป็นสมาชิกกบขโดยอัตโนมัติ
อัตโนมัติเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ถือเป็นภาคบังคับเลย ต่างจากข้าราชการรุ่นก่อนหน้านั้น อันนั้นเขาสมัครใจได้ว่าจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ครับ ปัจจุบันกบขก็ดูแลสมาชิกที่เป็นข้าราชการหลากหลายประเภทมากครับ ถึง 14 ประเภทเลยทีเดียว
เข้าใจแล้วค่ะ งั้นก็คือเป็นระบบการออมเพื่อเกษียณที่ภาครัฐจัดให้ข้าราชการรุ่นใหม่ทุกคนนั่นเองนะคะ ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญที่หลายคนอยากรู้เลยค่ะ เงินที่เข้าไปอยู่ในบัญชีกบขของเราแต่ละเดือนเนี่ยมันมาจากไหนบ้างคะ
ครับผม ตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ เงินในบัญชีกบขของสมาชิกแต่ละคนเนี่ยจะมาจาก 2 แหล่งหลักๆนะครับ
ค่ะ
แหล่งแรกก็คือเงินจากตัวสมาชิกเอง อันนี้จะมี 2 ส่วนย่อยๆนะครับ ส่วนแรกคือเงินสะสม อันนี้เป็นภาคบังคับ กฎหมายกำหนดให้หักจากเงินเดือนของสมาชิก 3%ทุกเดือนครับ อันนี้ทุกคนที่เป็นสมาชิกต้องส่ง
หัก 3%ทุกเดือนนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีส่วนที่ 2 คือเงินสะสมส่วนเพิ่ม อันนี้เป็นภาคสมัครใจ หรือที่เรียกกันง่าย ๆ ว่าออมเพิ่ม
ออมเพิ่ม
ครับ ส่วนนี้เป็นทางเลือกสมาชิกสามารถแจ้งความประสงค์ได้เลยว่าจะออมเงินเพิ่มเองเท่าไหร่ ตั้งแต่ 1%ไปจนถึงสูงสุด 12%ของเงินเดือน ซึ่งก็มีข่าวว่ากำลังมีการพิจารณาแก้ไขกฎหมายนะครับ เพื่อขยายเพดานการออมเพิ่มนี้ให้สูงขึ้นได้อีก อาจจะถึง 27%ในอนาคตด้วย
โอ้โห เยอะเลยนะคะ
ครับ จุดเด่นของเงินออมเพิ่มคือนอกจากจะทำให้เรามีเงินเก็บมากขึ้นแล้วเนี่ย ยังสามารถนำไปใช้ลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาได้อีกด้วยนะครับ
อ๋อ ลดหย่อนภาษีได้ด้วย น่าสนใจตรงออมเพิ่มนี่แหละค่ะ แสดงว่าเราสามารถเร่งสปีดการออมของเราเองได้ แล้วแหล่งที่สองล่ะคะ เห็นว่ามีเงินจากรัฐช่วยด้วย
ใช่เลยครับ แหล่งที่ 2 คือเงินจากภาครัฐ ตรงนี้รัฐจะช่วยเติมเงินเข้ามาในบัญชีกบขของสมาชิกอีก 3 ส่วนครับ
มีอะไรบ้างคะ
ส่วนแรกเรียกว่าเงินสมทบครับ รัฐจะจ่ายเงินเพิ่มให้สมาชิกอีก 3%ของเงินเดือนทุกเดือนเลย เท่ากับส่วนที่เราถูกหักภาคบังคับไปนั่นแหละครับ
อ๋อ เราจ่าย3รัฐก็ช่วยอีก3
ถูกต้องครับ เหมือนเราออม 3%รัฐก็ช่วยอีก 3%ส่วนที่ 2 คือเงินชดเชย รัฐจ่ายเพิ่มให้อีก 2%ของเงินเดือนครับ ส่วนนี้มีขึ้นเพื่อชดเชยผลประโยชน์ที่สมาชิกกบขอาจจะได้รับน้อยลง เมื่อเทียบกับระบบบำเหน็จบำนาญแบบเดิม ที่ข้าราชการรุ่นเก่าเขาได้รับกันครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
และส่วนสุดท้ายคือ เงินประเดิม อันนี้เป็นเงินก้อนพิเศษนะครับที่รัฐให้ครั้งเดียว ให้เฉพาะข้าราชการที่รับราชการอยู่ก่อนวันที่ 27 มีนาคม 2540 และตัดสินใจสมัครเข้าเป็นสมาชิกกบขเท่านั้น
อ๋อ เฉพาะรุ่นก่อน
ใช่ครับสำหรับข้าราชการที่บรรจุหลังวันดังกล่าวก็จะไม่มีเงินส่วนนี้นะครับ
โอ้โห มีหลายส่วนเหมือนกันนะคะ ทั้งส่วนของเรา ส่วนที่รัฐช่วยด้วย เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น โดยเฉพาะสำหรับน้องๆ ที่เพิ่งเริ่มทำงานเนี่ย ลองยกตัวอย่างง่ายๆ ได้ไหมคะ สมมุติเงินเดือนเริ่มต้นสัก 15,000 บาท จะมีเงินเข้ากบขเดือนละเท่าไหร่คะ
ได้เลยครับ ถ้าเงินเดือน 15,000 บาทนะครับ ในแต่ละเดือนเนี่ยจะมีการหักเงินเข้ากบขดังนี้ครับ เงินสะสมที่หักจากเรา 3%ของ 15,000 บาทก็คือ 450 บาท
450 บาท
แล้วก็มีเงินสมทบที่รัฐจ่ายให้อีก 3%ของ 15,000 บาทก็ 450 บาทเท่ากัน
ค่ะ
แล้วก็มีเงินชดเชยที่รัฐจ่ายให้อีก 2%ของ 15,000 บาทก็คือ 300 บาท รวมแล้วในเดือนนั้นนะครับ จะมีเงินไหลเข้าบัญชีกบขของสมาชิกท่านนี้ ทั้งหมด 450 บวก 450 บวก 300 ก็เป็น 1,200 บาทครับ
1,200 บาท
ใช่ครับ โดยเป็นเงินที่หักจากเงินเดือนเรา 450 บาท แล้วก็เป็นเงินที่รัฐช่วยอีก 750 บาทครับ
ชัดเจนมากค่ะ เห็นเลยว่ารัฐก็ช่วยสมทบให้เราเยอะเหมือนกันนะคะ ทีนี้กลับมาที่เรื่องออมเพิ่มที่เราเลือกทำได้เอง ทำไมถึงน่าสนใจคะ เห็นในพันทิปก็มีคนพูดถึงกันเยอะว่าควรทำไหม มันช่วยเรื่องเกษียณได้มากน้อยแค่ไหน แล้วประโยชน์เรื่องลดหย่อนภาษีเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ การออมเพิ่มเนี่ยมีประโยชน์โดยตรงและสำคัญมากเลยครับ อย่างแรกเลยคือ มันเป็นวิธีที่ตรงไปตรงมาที่สุด ในการเพิ่มเงินก้อนสำหรับใช้จ่ายหลังเกษียณให้มากขึ้น เพราะว่าเงินส่วนนี้มันจะเข้าไปรวมกับเงินส่วนอื่นๆ แล้วก็จะได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนเหมือนกัน ยิ่งเราเริ่มออมเพิ่มเร็วเท่าไหร่ แล้วก็ออมต่อเนื่องนานเท่าไหร่เนี่ย ก็ยิ่งได้ประโยชน์จากสิ่งที่เรียกว่าพลังของดอกเบี้ยทบต้น
ดอกเบี้ยทบต้น
ใช่ครับ คือการที่ผลตอบแทนที่เราได้รับ มันกลับไปสร้างผลตอบแทนเพิ่มขึ้นอีกทอดหนึ่งทำให้เงินมันเติบโตแบบก้าวกระโดดในระยะยาวได้ครับ
อืม ค่ะ
ลองนึกภาพง่ายๆนะครับ ถ้าเราออมเพิ่มเดือนละ 1,000 บาท ตั้งแต่อายุ 25 ไปจนถึง 60 ปี เทียบกับคนที่เริ่มออมเพิ่มตอนอายุ 40 ด้วยจำนวนเงินเท่ากันเนี่ย คนที่เริ่มเร็วกว่าจะมีเงินก้อนสุดท้ายที่ใหญ่กว่ามาก อย่างมีนัยยะสำคัญเลยครับ
ต่างกันเยอะเลยนะคะ แค่เริ่มเร็วขึ้น
ใช่ครับ แล้วก็ประโยชน์อีกด้านที่จับต้องได้ทันทีเลย ก็คือเรื่องภาษี เงินที่เราออมเพิ่มเข้าไปในกบขในแต่ละปีเนี่ย สามารถนำไปหักลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาได้ครับ ตามจำนวนที่จ่ายจริงเลย แต่ว่าเมื่อรวมกับเงินสะสมภาคบังคับ กองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ หรือ RMF แล้วก็เบี้ยประกันชีวิตแบบบำนาญเนี่ย ทั้งหมดรวมกันต้องไม่เกิน 500,000 บาทต่อปีนะครับ
อ๋อ มีเพดานรวมอยู่ 500,000 บาท
ครับผม ซึ่งก็ถือเป็นตัวช่วยที่ดีมากสำหรับคนที่ต้องการวางแผนภาษี ไปพร้อมๆ กับการสร้างความมั่นคงในวัยเกษียณครับ
เข้าใจเลยค่ะ ว่าการออมเพิ่มมันสำคัญยังไง ทั้งช่วยให้มีเงินมากขึ้นเยอะเลย แล้วก็ยังลดหย่อนภาษีได้ด้วย เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ ทีนี้เงินทั้งหมดที่เข้าไปกองรวมกันในบัญชีกบขของเรา ทั้งเงินเราเงินรัฐเงินออมเพิ่มเนี่ยกบขเขาเอาเงินเหล่านี้ไปทำอะไรต่อคะ แล้วมันปลอดภัยแค่ไหน อย่างที่บางคนกังวลในพันทิปว่ามีโอกาสที่กบขจะขาดทุนหนักๆ หรือถึงขั้นล้มไหมคะ
ครับคำถามนี้เป็นเรื่องที่สมาชิกหลายคนให้ความสนใจ แล้วก็บางครั้งก็กังวลกันนะครับ หน้าที่หลักของกบขเลยก็คือนำเงินออมของสมาชิกทั้งหมดเนี่ยไปบริหารจัดการลงทุนครับ เพื่อให้เงินนั้นมันงอกเงย สร้างผลตอบแทนในระยะยาว เป้าหมายเนี่ยไม่ใช่แค่ให้เงินเพิ่มขึ้นเฉยๆนะครับ แต่ต้องพยายามสร้างผลตอบแทนให้สูงกว่าอัตราเงินเฟ้อด้วย
อ๋อ ต้องชนะเงินเฟ้อด้วย
ใช่ครับ เพื่อให้เงินที่เราออมไว้เมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ยมันยังคงมีมูลค่าหรือมีอำนาจซื้อเพียงพอสำหรับใช้จ่ายจริง ๆ ในวันที่เราเกษียณครับ
ค่ะ
หลักการลงทุนที่กบขใช้เนี่ยจะเน้นการสร้างสมดุลครับ ระหว่างการรักษาเงินต้นให้ปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะทำได้ กับการแสวงหาผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว หัวใจสำคัญเลยคือ การกระจายความเสี่ยงหรือ diversification ครับ
กระจายความเสี่ยง
ครับ กบขจะไม่เอาเงินทั้งหมดไปลงทุนในสินทรัพย์ประเภทเดียว แต่จะกระจายไปลงทุนในสินทรัพย์หลากหลายประเภท ทั้งในและต่างประเทศเลย เพื่อลดความผันผวนโดยรวมครับ
กระจายไปลงทุนในอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม แล้วทำไมต้องกระจายไปหลาย ๆ อย่างคะ
สินทรัพย์ที่กบขลงทุนก็มีหลากหลายมากครับ เช่น ตราสารหนี้ทั้งภาครัฐและเอกชน หรือ bonds นะครับ ซึ่งเปรียบเสมือนเราให้คนอื่นกู้ยืม อันนี้ก็จะมีความเสี่ยงต่ำหน่อย ให้ผลตอบแทนสม่ำเสมอ ช่วยสร้างความมั่นคงให้พอร์ต แล้วก็มีหุ้นหรือ stocks นะครับ ทั้งหุ้นไทยและหุ้นต่างประเทศ อันนี้ก็จะมีความเสี่ยงสูงขึ้นมาหน่อย แต่ก็มีโอกาสสร้างผลตอบแทนที่สูงในระยะยาวได้ เป็นส่วนสำคัญในการสร้างการเติบโต
ค่ะ
แล้วก็มีการลงทุนทางเลือกอื่น ๆ เช่น อสังหาริมทรัพย์ หรือ real estate โครงสร้างพื้นฐานหรือ infrastructure นะครับ ซึ่งอาจจะช่วยป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อได้ดี หรือแม้แต่ทองคำก็มีลงทุนด้วยครับ การกระจายไปในสินทรัพย์ที่หลากหลาย แล้วก็มีลักษณะแตกต่างกันแบบนี้ ก็เผื่อว่าถ้าสินทรัพย์ประเภทหนึ่งเกิดทำผลงานได้ไม่ดีในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง สินทรัพย์ประเภทอื่นก็อาจจะยังทำผลงานได้ดีอยู่ มันก็จะช่วยลดความเสี่ยงโดยรวมของเงินกองทุนทั้งหมดได้ครับ
ฟังดูมีหลักการที่ดีนะคะ แล้วในฐานะสมาชิกอย่างเราเนี่ย เรามีสิทธิ์เลือกไหมคะว่าอยากให้เงินของเราถูกนำไปลงทุนในลักษณะไหน หรือว่ากบขจัดการให้เราทั้งหมดเลย
นี่เป็นอีกข้อดีสำคัญของระบบกบขปัจจุบันเลยครับ คือสมาชิกมีสิทธิเลือกแผนการลงทุนได้เองครับ
เลือกเองได้เลย
ใช่ครับที่ให้สอดคล้องกับระดับความเสี่ยงที่ตัวเองยอมรับได้ อายุที่เหลืออยู่ก่อนเกษียณ และก็เป้าหมายผลตอบแทนที่คาดหวัง กบขก็มีแผนลงทุนมาตรฐานให้เลือกหลากหลายเลยครับ ตั้งแต่แผนที่มีความเสี่ยงต่ำมากๆ เน้นรักษาเงินต้น เช่นแผนตราสารหนี้ ไปจนถึงแผนที่เน้นการเติบโต มีสัดส่วนหุ้นสูงขึ้น เช่น แผนหุ้นไทย แผนหุ้นต่างประเทศ หรือแผนผสมต่างๆ ครับ
อืม
นอกจากนี้ยังมีแผนที่ออกมาน่าสนใจคือ แผนสมดุลตามอายุครับ แผนนี้จะปรับสัดส่วนการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยง อย่างเช่นหุ้นเนี่ยให้ลดลงโดยอัตโนมัติเมื่อสมาชิกมีอายุมากขึ้น
อ๋อ ปรับตามอายุให้เลย
ใช่ครับ พอเราเข้าใกล้วัยเกษียณมากขึ้น ความเสี่ยงก็จะลดลง เพื่อช่วยลดความผันผวนของเงินก้อนสุดท้ายก่อนที่เราจะนำออกมาใช้ครับ และสำหรับสมาชิกที่มีความรู้ความเข้าใจเรื่องการลงทุนอยู่แล้ว ก็สามารถเลือกจัดพอร์ตการลงทุนเองได้ด้วยนะครับ โดยผสมสัดส่วนของแผนย่อยต่างๆ ได้ตามที่ต้องการเลย
แล้วถ้าเราไม่ได้เลือกแผนเองล่ะคะ แบบว่าปล่อยไปเลย ระบบจะเป็นอย่างไรคะ
อ๋อ อันนี้มีข้อสังเกตสำคัญตรงนี้ครับ ถ้าสมาชิกไม่ได้แจ้งเลือกแผนการลงทุนใด ๆ เลยเนี่ย ระบบจะกำหนดแผนการลงทุนเริ่มต้น หรือ default plan ให้โดยอัตโนมัติครับ ซึ่งแผนเริ่มต้นนี้จะแตกต่างกันไปตามวันที่สมาชิกบรรจุเข้ารับราชการนะครับ
เอาไม่เหมือนกันหรอคะ
ไม่เหมือนกันครับ คือถ้าบรรจุก่อนวันที่ 20 มีนาคม 2566 เนี่ย จะอยู่ในแผนหลัก ซึ่งเป็นแผนผสมที่มีความเสี่ยงระดับปานกลางครับ แต่ถ้าบรรจุตั้งแต่วันที่ 20 มีนาคม 2566 เป็นต้นไป จะอยู่ในแผนสมดุลตามอายุที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่นี้ครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าไม่ว่าสมาชิกจะอยู่ในแผนไหนก็ตามนะครับ ทั้งแผนเริ่มต้น หรือแผนที่เคยเลือกไว้แล้วเนี่ย ก็สามารถแจ้งเปลี่ยนแปลงแผนการลงทุนได้เสมอครับ
เปลี่ยนได้ตลอด
ได้ครับ ทำได้ง่าย ๆ เลย ผ่านช่องทางดิจิทัลของกบข ทั้งแอปพลิเคชัน MyGPF เว็บไซต์ หรือ Line Official Account ก็ได้ โดยเปลี่ยนได้สูงสุดถึง 12 ครั้งต่อปีเลยทีเดียวครับ
โห ปีละ 12 ครั้งเลย การที่เราเลือกแผนหรือเปลี่ยนแผนเองได้นี่ดีมากเลยค่ะ ทำให้เราปรับให้เข้ากับสถานการณ์ แล้วก็ความต้องการของเราได้ตลอดเวลาเลย ทีนี้ขอถามคำถามที่หลายคนกังวลจริง ๆ จัง ๆ เลยนะคะ คือเรื่องความมั่นคงของกบขค่ะ มีโอกาสไหมคะที่วันหนึ่งกบขจะประสบปัญหาทางการเงินอย่างรุนแรง หรือที่แย่ที่สุดคือล้มหายไป แล้วเงินที่เราสะสมมาทั้งหมดจะหายไปด้วย
ครับ เข้าใจความกังวลนี้ดีครับ ซึ่งเป็นคำถามที่สำคัญมากจริง ๆ ต้องอธิบายโครงสร้างแล้วก็การกำกับดูแลของกบขให้ชัดเจนก่อนนะครับ อย่างแรกเลยกบขเนี่ยจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติ เป็นหน่วยงานของรัฐนะครับ มีวัตถุประสงค์ชัดเจนในการดูแลเงินออมเพื่อเกษียณของข้าราชการ ไม่ใช่บริษัทเอกชนที่แบบแสวงหากำไรสูงสุดเพียงอย่างเดียว
ค่ะ
อย่างที่ 2 คือกบขเนี่ยระบบการกำกับดูแลที่เข้มแข็ง แล้วก็มีการตรวจสอบหลายชั้นมากครับ มีคณะกรรมการกบข ซึ่งประกอบด้วยผู้แทนระดับสูงจากหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องกับการเงินและบุคลากร เช่น ปลัดกระทรวงการคลังท่านเป็นประธานโดยตำแหน่งเลย แล้วก็มีผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย เลขาธิการกพ ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ แล้วก็ยังมีผู้แทนสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้งร่วมเป็นกรรมการด้วยนะครับ เพื่อให้เสียงของสมาชิกได้สะท้อนในการบริหารงานด้วย
อ๋อ มีผู้แทนสมาชิกด้วย
ใช่ครับ นอกจากคณะกรรมการใหญ่แล้วเนี่ย ยังมีคณะอนุกรรมการชุดย่อยๆ ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านอีกนะครับ เช่น คณะอนุกรรมการจัดการลงทุน ที่ดูแลกลยุทธ์และติดตามผลการลงทุนโดยตรง คณะอนุกรรมการบริหารความเสี่ยง ที่วางกรอบและควบคุมความเสี่ยงต่างๆ และที่สำคัญมากๆ คือ มีหน่วยงานตรวจสอบภายนอกที่เป็นอิสระ นั่นคือสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน หรือสตงทำหน้าที่เป็นผู้สอบบัญชี ตรวจสอบความถูกต้องของการดำเนินงาน และการใช้จ่ายเงินของกองทุนทุกปีครับ
มีสตงตรวจสอบด้วย
ครับผม ประกอบกับหลักการลงทุนที่เน้นระยะยาว การกระจายความเสี่ยงอย่างเป็นระบบตามมาตรฐานสากล แล้วก็มีกระบวนการบริหารจัดการความเสี่ยงที่รัดกุมมาก ๆ ทำให้โอกาสที่กบขจะประสบปัญหาถึงขั้นล้มละลายอย่างที่กังวลกันนั้น ผมว่าน้อยมากครับ แม้ว่าผลตอบแทนจากการลงทุนอาจจะมีความผันผวนขึ้นลงได้ในระยะสั้น ตามสภาวะตลาด ซึ่งอันนี้เป็นธรรมชาติของการลงทุนอยู่แล้วนะครับ แต่เป้าหมายหลักจริง ๆ คือการสร้างความเติบโตที่มั่นคงในระยะยาว เพื่อให้สมาชิกมีเงินเพียงพอใช้ในวัยเกษียณครับ
ฟังดูแล้วมีระบบการบริหารจัดการและตรวจสอบที่รัดกุมหลายชั้นจริง ๆ นะคะทำให้สบายใจขึ้นได้เยอะเลยค่ะ ว่าเงินของเราได้รับการดูแลอย่างดี เอาละค่ะ สมมุติว่าเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของการรับราชการแล้ว ไม่ว่าจะเกษียณอายุ ลาออกหรือด้วยเหตุผลอื่น ๆ ก็ตาม ถึงเวลาที่เราจะต้องได้รับเงินคืนจากกบขแล้ว กระบวนการจะเป็นอย่างไรบ้างคะ แล้วเราจะได้เงินส่วนไหนคืนมาบ้าง
ครับผม เมื่อสมาชิกภาพสิ้นสุดลงนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปก็คือวันที่พ้นจากการเป็นข้าราชการ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม สิทธิประโยชน์ที่สมาชิกจะได้รับหลักๆ เลยเนี่ยมี 2 ส่วนใหญ่ ๆ ที่ต้องแยกกันในชัดเจนนะครับ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ส่วนแรกคือบำเหน็จหรือบำนาญ อันนี้เป็นสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายว่าด้วยบำเหน็จบำนาญข้าราชการเลยครับ จะได้รับจากส่วนราชการต้นสังกัดเดิมของเรา ผ่านทางกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง การคำนวณว่าจะได้บำเหน็จซึ่งเป็นเงินก้อน หรือจะได้บำนาญที่เป็นเงินรายเดือน แล้วจะได้เท่าไหร่นั้น จะขึ้นอยู่กับเวลาราชการและเงินเดือนเฉลี่ยตามสูตรของกรมบัญชีกลางนะครับ ส่วนนี้ไม่เกี่ยวกับเงินที่อยู่ในบัญชีกบขโดยตรง
อ๋อ ต้องแยกกันนะคะ ระหว่างบำเหน็จบำนาญจากรัฐ กับเงินก้อนจากกบข
ถูกต้องครับ ส่วนที่ 2 ก็คือเงินก้อนจากกบขนี่แหละครับ อันนี้คือเงินทั้งหมดที่สะสมอยู่ในบัญชีกบขของสมาชิกแต่ละคน ตลอดอายุการเป็นสมาชิกเลย ซึ่งก็จะประกอบด้วยเงินส่วนต่างๆ ที่เราคุยกันไปตอนต้น บวกกับผลประโยชน์ หรือผลตอบแทนที่เกิดจากการนำเงินนั้นไปลงทุนครับ
ค่ะ แล้วเงินก้อนจากกบขที่เราจะได้รับคืนนี่ มันประกอบด้วยเงินส่วนไหนบ้างคะ เห็นในคู่มือสมาชิกมีตารางสรุปไว้ดูเหมือนว่าเงื่อนไขการได้รับคืนแต่ละส่วนจะต่างกันไปนะคะ
ใช่ครับ ถูกต้องเลย เงินก้อนที่จะได้รับคืนจากกบขนั้น สมาชิกจะได้รับคืนครบทุกส่วนหรือไม่เนี่ย มันขึ้นอยู่กับ 2 ปัจจัยหลักๆ ครับ คือ 1. เหตุผลที่ออกจากราชการ และ 2. สิทธิที่สมาชิกเลือกรับจากกรมบัญชีกลาง ว่าจะรับเป็นบำเหน็จหรือบำนาญ
อ๋อ ขึ้นกับเหตุผลที่ออกกับว่าจะรับบำเหน็จหรือบำนาญ
ใช่ครับ สรุปง่ายๆได้แบบนี้ครับ กรณีแรก ถ้าเลือกรับบำนาญจากกรมบัญชีกลาง อันนี้ส่วนใหญ่ก็คือเกษียณอายุ ออกเพราะสูงอายุ ทุพพลภาพ หรือเหตุทดแทน แล้วก็มีเวลาราชการถึงเกณฑ์รับบำนาญนะครับ กรณีนี้จะได้รับเงินจากกบขคืนครบทุกส่วนที่เคยสะสมไว้เลยครับ
ครบทุกส่วนเลย
ครับ คือเงินสะสมที่เราส่ง 3%เงินออมเพิ่มถ้ามี เงินสมทบที่รัฐให้ 3%เงินชดเชยที่รัฐให้ 2%แล้วก็เงินประเดิมถ้าเป็นข้าราชการเก่าที่มีสิทธิ์นะครับ ทั้งหมดนี้คืนให้พร้อมกับผลประโยชน์หรือกำไรที่เกิดจากการนำเงินเหล่านี้ไปลงทุนด้วยครับ
ดีจังเลยค่ะ ได้คืนหมดเลย
ครับ แต่ถ้าเป็นกรณีที่ 2 คือเลือกรับบำเหน็จจากกรมบัญชีกลาง อันนี้อาจจะเพราะว่าเวลาราชการยังไม่ถึงเกณฑ์รับบำนาญหรือว่าลาออกก่อนเกษียณนะครับ กรณีนี้จะได้รับเงินจากกบขคืน คือ เงินสะสมที่เราส่ง 3%เงินออมเพิ่มถ้ามี แล้วก็เงินสมทบที่รัฐให้ 3%พร้อมผลประโยชน์จากการลงทุนของเงิน 3 ส่วนนี้นะครับ แต่ว่าจะไม่ได้รับเงินชดเชย 2%และเงินประเดิมถ้ามีสิทธิ์ครับสองส่วนหลังนี้จะไม่ได้คืนในกรณีที่รับบำเหน็จ
อ๋อ ต่างกันตรงเงินชดเชยกับเงินประเดิมนี่เอง
ใช่ครับ แล้วก็มีกรณีอื่น ๆ อีกนะครับ เช่น ลาออกโดยมีเวลาราชการน้อยกว่า 10 ปี หรือกรณีถูกลงโทษทางวินัยอย่างร้ายแรง เช่น ถูกให้ออก ปลดออก หรือไล่ออก สิทธิในการได้รับเงินแต่ละส่วนก็จะแตกต่างกันไปอีกครับ อย่างเช่น ถ้าถูกไล่ออกเนี่ย จะได้รับคืนเฉพาะเงินสะสมและเงินออมเพิ่มที่ตนเองส่งไปพร้อมผลประโยชน์เท่านั้น จะไม่ได้รับเงินส่วนที่รัฐจ่ายให้เลย ทั้งสมทบ ชดเชย ประเดิม รายละเอียดตรงนี้ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะครับ แนะนำให้ตรวจสอบสิทธิของตนเองจากตารางในคู่มือสมาชิก หรือจะสอบถามกับเจ้าหน้าที่กบข หรือเจ้าหน้าที่การเงินของส่วนราชการต้นสังกัดเราจะชัดเจนที่สุดครับ
เข้าใจความแตกต่างแล้วค่ะ เรื่องนี้สำคัญมากจริง ๆ เพราะมีผลต่อจำนวนเงินก้อนสุดท้ายที่เราจะได้รับจากกบขโดยตรงเลยนะคะ แล้วขั้นตอนการขอรับเงินคืนล่ะคะ ต้องทำอย่างไรบ้าง ยุ่งยากไหมคะ
ขั้นตอนไม่ยุ่งยากครับ เมื่อสมาชิกภาพสิ้นสุดลงแล้วนะครับ คือมีคำสั่งให้ออกจากราชการแล้ว สมาชิกหรือทายาทในกรณีที่สมาชิกเสียชีวิตนะครับ จะต้องกรอกแบบฟอร์มขอรับเงินคืนจากกบข ซึ่งเรียกว่าแบบกบขรอง 008
แบบรอง 008
ใช่ครับ จะมีแบบสำหรับสมาชิกรับเอง กับแบบสำหรับทายาทนะครับ พร้อมกับแนบเอกสารประกอบตามที่ระบุไว้ เช่น สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาคำสั่งให้ออกจากราชการ สำเนาหน้าสมุดบัญชีธนาคารที่เราจะให้โอนเงินเข้า เป็นต้น แล้วก็นำเอกสารทั้งหมดนี้ไปยื่นที่ส่วนราชการต้นสังกัดเดิมที่สมาชิกสังกัดอยู่เป็นหน่วยงานสุดท้ายนะครับ ไม่ต้องไปยื่นที่สำนักงานกบขโดยตรง
อ๋อ ยื่นที่ต้นสังกัดเดิม
ใช่ครับ ส่วนวิธีรับเงินกบขก็มีให้เลือกหลายช่องทางครับ ที่สะดวกและรวดเร็วที่สุดที่กบขแนะนำเลยก็คือ การโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารโดยตรง
โอนเข้าบัญชีสะดวกสุดนะคะ
ครับ หรือจะเลือกรับเป็นเช็ค หรือธนาณัติก็ได้ นอกจากนี้สำหรับสมาชิกที่เกษียณอายุ ยังมีทางเลือกเพิ่มเติมที่น่าสนใจด้วยนะครับ คือ 1. ขอออมต่อกับกบข คือยังไม่รับเงินก้อนทั้งหมดออกมาทันที แต่ให้กบขบริหารเงินลงทุนต่อไปอีกระยะหนึ่ง เพื่อโอกาสให้เงินมันเติบโตเพิ่มขึ้น แต่ก็ต้องรับความเสี่ยงแต่การลงทุนต่อไปด้วยนะครับ
อ๋อ ให้เงินทำงานต่อ
ใช่ครับ หรือ 2. ขอทยอยรับเงินคืน คือแทนที่จะรับเงินก้อนเดียว ก็ขอแบ่งรับเป็นงวดงวดๆเช่น รายเดือนหรือรายไตรมาส เพื่อให้มีกระแสเงินสดใช้จ่ายอย่างสม่ำเสมอหลังเกษียณ อันนี้ก็เป็นทางเลือกในการบริหารเงินก้อนได้ดีครับ
มีทางเลือกให้บริหารจัดการเงินก้อนสุดท้ายได้หลากหลายดีนะคะ มีข้อควรระวังหรือเรื่องอะไรที่ต้องเน้นย้ำเป็นพิเศษไหมคะ เกี่ยวกับการขอรับเงินคืนนี้
มีประเด็นสำคัญมากที่ต้องย้ำเลยครับ คืออายุความในการขอรับเงินคืนครับ สิทธิในการเรียกร้องเงินคืนจากกบขเนี่ยมีอายุความ 10 ปีนะครับ
10 ปี
ใช่ครับ นับตั้งแต่วันที่สมาชิกมีสิทธิขอรับเงินคืน คือวันที่ออกจากราชการนั่นแหละครับ หากสมาชิกหรือทายาทไม่ยื่นเรื่องขอรับเงินคืนภายในกำหนดเวลา 10 ปีนี้ เงินทั้งหมดในบัญชีกบขนั้น จะตกเป็นของกองทุนตามกฎหมายนะครับ
โอ้เสียดายแย่เลยนะคะ
ถือว่าน่าเสียดายมาก ๆ ครับ ดังนั้นเมื่อสิ้นสุดสมาชิกภาพแล้ว ควรดำเนินการยื่นเรื่องขอรับเงินคืนโดยเร็วที่สุดครับ
ค่ะ 10 ปีต้องจำไว้เลยนะคะ ขอบคุณที่เน้นย้ำค่ะ สรุปแล้วถ้าจะให้พูดง่ายๆสำหรับน้องๆข้าราชการรุ่นใหม่นะคะกบขก็คือระบบการออมภาคบังคับ 3%ที่เราสามารถเลือกออมเพิ่มเองได้อีกตั้งแต่ 1-12%โดยมีรัฐช่วยสมทบให้อีกส่วนหนึ่งก็คือ 3%บวกกับอีก 2%เป็นเงินชดเชย เงินเหล่านี้กบขก็จะนำไปลงทุนให้งอกเงย ผ่านแผนการลงทุนที่เราสามารถเลือกหรือปรับเปลี่ยนเองได้ เพื่อให้เรามีเงินก้อนใช้ในวันเกษียณ ควบคู่ไปกับบำเหน็จหรือบำนาญที่เราได้รับจากทางราชการตามสิทธิของเราค่ะ
ถูกต้องเลยครับ สรุปได้ครบถ้วนและเห็นภาพชัดเจนมาก กบขจึงเป็นเครื่องมือทางการเงินที่สำคัญมากชิ้นหนึ่งเลยนะครับ ที่จะช่วยสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวให้กับข้าราชการ การทำความเข้าใจสิทธิประโยชน์ต่างๆ การวางแผนใช้ประโยชน์จากระบบนี้อย่างเต็มที่ เช่น การตัดสินใจออมเพิ่มอย่างสม่ำเสมอตั้งแต่เนิ่นๆ หรือการใส่ใจเลือกแผนการลงทุนที่เหมาะสมกับเป้าหมายและระดับความเสี่ยงที่ตัวเองรับได้เนี่ย จะส่งผลอย่างยิ่งต่อคุณภาพชีวิตของเราในวัยเกษียณครับ
ค่ะ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกเรื่องกกบคกันไปอย่างละเอียดพอสมควรเลยนะคะ เน้นในมุมที่ข้าราชการรุ่นใหม่ควรรู้เลย ตั้งแต่เรื่องเงินเข้า เงินลงทุน ไปจนถึงการรับเงินคืน หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ช่วยให้ทุกท่านเห็นภาพรวม เข้าใจสิทธิและหน้าที่ของตัวเอง แล้วก็สามารถวางแผนการเงินเพื่ออนาคตได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ทั้งหมดที่เราคุยกันมานี้นะคะ สิ่งสำคัญที่สุดที่ข้าราชการทุกท่าน โดยเฉพาะผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นเส้นทางนี้ ควรจะนำไปคิดต่อคืออะไรคะ
ครับ ผมคิดว่าคำถามสำคัญที่เราทุกคนควรกลับไปถามตัวเองก็คือ เป้าหมายจริง ๆ ของเราหลังเกษียณคืออะไร เราอยากมีชีวิตแบบไหน ต้องการเงินใช้จ่ายประมาณเดือนละเท่าไหร่ แล้วลองประเมินดูคร่าวๆนะครับว่า เงินบำนาญที่คาดว่าจะได้รับ บวกกับเงินกบขที่คาดว่าจะได้จากแผนการลงทุนและระดับการออมปัจจุบันของเราเนี่ย มันน่าจะเพียงพอแล้วหรือยัง
ต้องลองประเมินดู
ใช่ครับ ถ้าคำตอบที่ได้คือ ยังไม่แน่ใจ หรือคิดว่าอาจจะยังไม่พอนี่ อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ที่จะกระตุ้นให้เราเริ่มลงมือทำอะไรบางอย่างตั้งแต่วันนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจออมเพิ่ม ถึงแม้จะเริ่มต้นจากจำนวนน้อยๆก็ตาม หรือการกลับไปทบทวนแผนการลงทุนของเรา ว่ายังเหมาะสมกับเป้าหมาย และเวลาที่เหลืออยู่หรือเปล่า การลงมือทำตั้งแต่วันนี้ ถึงแม้จะเป็นก้าวเล็ก ๆ นะครับ แต่มันคือการสร้างความมั่นคง และความอุ่นใจให้กับอนาคตของเราเองในระยะยาวครับ
เป็นข้อคิดที่น่าสนใจมากค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลและมุมมองดีๆ ในวันนี้นะคะ
ยินดีครับ
และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการพูดคุยเจาะลึกของเราค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ